หลังจากที่ทางตำรวจนนทบุรีหอบสำนวนไปพบกับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในคดีคุณแตงโมนิดาเสียชีวิตจากเรือสปีดโบ๊ทและมีผู้ต้องสงสัยถึง 5 รายกับอีก1คนบนบกผบ.ตร.ท่านเล่าว่ายังไงบ้างและท่านคิดเห็นยังไงกับสำนวนคดีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันและอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้การตั้งโต๊ะแถลงข่าวของคุณอัจฉริยะในวันนี้มีประเด็นไหนน่าสนใจบ้างติดตามกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับมาพูดคุยกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องคดีของคุณแตงโมนิดาได้ยินข่าววงในมาว่าวันศุกร์นี้ วันนี้ 20 พรุ่งนี้ 21 22 22 นี้จะมีการสรุปสำนวนคดีคุณแตงโม ล้าน%วงในเขาเล่ามานะเนื่องจากว่าเขาไปคุยกับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขมาแล้วนะผบ.ตร.เนี่ยท่านบอกว่าคดีดูแล้วไม่มีอะไรเนี่ยหลักฐานครบถ้วนก็เดี๋ยวจะให้ฟ้องเลยอ่ะในคำว่าหลักฐานครบถ้วนเนี่ยมันหมายถึงอะไรบ้างมันหมายถึงว่าคลิปเนี่ยครบถ้วน วงจรปิดเนี่ยมีหมดทุกอันปรับแสงปรับอะไรเรียบร้อยหมดแล้วบุคคลสอบเกินไปแล้วสอบเยอะไปด้วยข้อหาก็ครบแล้วอัยการล่ะคราวก่อนที่อัยการเนี่ยเขาตีกลับมาท่านอัยการดาวใช่ไหมท่านตีกลับมารอบนี้ก็เลยให้ตำรวจเนี่ยก่อนจะสรุปเนี่ยเอาไปคุยกับอัยการนนท์ก่อนอัยการนนท์เนี่ยจะเอาอะไรเพิ่มไหมเอาเพิ่มให้ ปรากฏคุยแล้วอัยการคงจะเอาแค่นี้แหละเพราะงั้นวันศุกร์นี้ 22 เมษายนนี้เราจะได้เห็นสำนวนของทั้ง 5 คนบนเรือ 1 คนบนบกว่าตำรวจแจ้งข้อหาอะไรเพราะอะไรทำไมแตงโมถึงเสียชีวิตวันศุกร์นี้จะได้มีการเฉลยแม้ว่าจะมีหลายคนที่สงสัยนะครับว่าการเสียชีวิตเกิดจากการทำร้ายร่างกายหรือเป็นอุบัติเหตุกันแน่ถือว่าเป็นการนับถอยหลังครั้งสำคัญของคดีที่สังคมให้ความสนใจระดับตำนานมากคือคนไทยไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่รู้จักคดีของคุณแตงโมนิดาหลังจากที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่สภ.เมืองนนทบุรีโดยหลังจากแถลงข่าวแล้วเนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยจะเอาสำนวนเนี่ยไปส่งท่านอัยการในเดือนนี้นะครับในช่วงสิ้นเดือนหลังจากแถลงเสร็จนะไม่ใช่ในวันดังกล่าวนะครับโดยในความคืบหน้าเนี่ยนะครับหลังจากที่ไปพบกับทางผบ.ตร.เนี่ยนะครับผบ.ตร.ก็ดูว่าสำนวนในการสอบสวนเนี่ยมันขาดประเด็นไหนไหมหรือต้องสอบเพิ่มประเด็นไหนไหมก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนและแถลงปิดคดีใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงในการตรวจสอบนะว่าขาดประเด็นไหนสอบอะไรเพิ่มไหมผบ.ตร.นั่งคุยอยู่ประมาณ3ชั่วโมง3ชั่วโมงคุยอะไรกันบ้างส่วนใหญ่จะเป็นเปิดคลิปแล้วก็เอาหลักฐานมาให้ดูว่านี่นะหล่นอย่างนี้อย่างนี้นะ ซึ่งไม่รู้นะว่าคลิปชัดไม่ชัดแต่ที่รู้มาน่าจะไม่ชัดแต่พยายามไปปรับแสงมาจริงๆมันก็มีคนในวงการทีวีเขาหลายคนเขาปรับแสงได้นะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปปรับตรงนั้นแต่เอาละ3ชั่วโมงที่ผบ.ตร.คุยกับทีมสอบสวนทีมสืบสวนคดีของคุณแตงโมนิดาสุดท้ายแล้วหลักฐานครบถ้วนครบทุกประเด็นพร้อมจะตอบทุกคำถามที่มันเกิดขึ้นนะครับโดยทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้มีการสอบพยานบุคคลและพยานแวดล้อมไปแล้ว140ปากวัตถุพยานก็ส่งไปตรวจที่หลักฐานที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรีและศูนย์พิสูจน์หลักฐานของภาคหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีโดยผลการตรวจทุกอย่างนะย้ำว่าทุกอย่าง everything ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกอย่างแม่งกลับมาที่โรงพักเมืองนนท์แล้วแล้วแม่งก็วิ่งไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแล้วและมันก็วิ่งกลับมาที่นนทบุรีแล้วรอแถลงให้ประชาชนเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับยังมีอีกหนึ่งปากที่ยังไม่ได้สอบก็คือพยานผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงาตามที่นายอัจฉริยะเนี่ยร้องขอเข้าไปซึ่งไม่รู้ว่าวันที่22ก็คือวันศุกร์เนี่ยจะเข้ามาสอบปากคำหรือไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นอันหนึ่งที่จับตามองคดีตั้งแต่ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเข้ามารับตำแหน่งคดีดังๆเลยก็จะมีคดีลุงพลที่เข้ามาแล้วไม่สามารถเคลียร์ให้ชัดได้ว่าเกิดจากอะไรแต่สามารถทำให้อัยการที่มุกดาหารฟ้องคดีต่อศาลได้และหลายคดีซะด้วยนอกจากนี้เองเนี่ยคดีของคุณแตงโมเนี่ยก็อาจจะมีการอธิบายแบบคดีของลุงพลคดีของลุงพลเนี่ยนายชัยพลวิภาคราวก่อนที่ผบ.ตร.ท่านนี้เข้าไปทำเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะเข้าไปทำมาแล้วปรากฏว่าพยายามให้ข้อมูลกับสังคมเนี่ยในมุมที่สังคมรู้อยู่แล้วแต่ในมุมลึกๆแล้วเนี่ยที่ผมไปรู้มาเนี่ยในสำนวนกับที่แถลงเนี่ยหลายๆอย่างไม่ค่อยตรงกันหรือไม่ได้ไปก้าวล่วงในสำนวนมากนะซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากมันทำให้ทนายจำเลยทำงานยากขึ้นกลับมาที่คดีของคุณแตงโมแล้วคดีของคุณแตงโมเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมจาก6คน5คนบนเรือและ1คนบนฝั่งแน่นอนครับว่าข้อหาที่มีการแจ้งไปแล้วก็คือหลักๆเลยยังไม่มีการแจ้งข้อหาคนเพิ่มหลักๆเลยก็คือ3ข้อหาเหมือนเดิมประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีปอโรเบิร์ตแซนนี่คือข้อหาหลักๆซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสูงถึง10ปีปรับ 200,000 ตำรวจเองในวันที่จะมีการแถลงปิดคดีจะต้องอธิบายให้สังคมเข้าใจให้ได้ว่าทำไมคดีนี้ถึงเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรมเพราะอะไรสำคัญอยู่ตรงนี้และตำแหน่งในการตกจากปากคำแล้วเนี่ยจากแผลที่ขาเนี่ยจากผ้าอนามัยที่ไม่พบปัสสาวะไม่พบยูเรียเนี่ยดูแล้วแตงโมเนี่ยหล่นจากตำแหน่งไหนกันแน่เมื่อหล่นแล้วเนี่ยหล่นเพราะไปปัสสาวะจริงไหมคำตอบจะต้องมีนอกจากนี้เองเนี่ยในการลบภาพก็ดีในการทิ้งขวดแก้วขวดไวน์ก็ดีผลในการตรวจออกมายืนยันได้ไหมว่าขวดแก้วขวดไวน์ตัวนั้นเป็นของก๊วนนี้จริงๆอันนี้สำคัญนะเพราะคุณไปแจ้งเขาว่าเขาทำลายหลักฐานในคดีอาญาซึ่งมันมีโทษจำคุกสูงถึง5ปีปรับถึง 100,000 น่ะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184อ่ะคุณต้องมีหลักฐานนะที่บอกยืนยันได้ว่าแก้วไวน์ขวดไวน์ตัวนั้นเป็นกลุ่มนี้ทิ้งลงไปจริงๆตรวจ DNA เจอไหมอ่ะไปงมมาก็น่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะล่าสุดของล่าสุดวันนี้เองเนี่ยผมก็รอดูที่คุณอัจฉริยะจะมาเปิดเผยจะดูว่ามีหลักฐานเด็ดจริงๆไหมปรากฏว่าที่นั่งฟังมาก็เป็นการตั้งคำถามเป็นการตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไม1 2 3 4 5 6 7แต่เป็นการตั้งคำถามที่มีมุมทางกฎหมายมากกว่าการตั้งคำถามแบบเลื่อนลอยที่ผ่านมานะคือมันเป็นประเด็นที่ถ้าขึ้นไปสู่กระบวนการศาลเนี่ยคำถามของคุณอัจฉริยะเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในคำถามที่เอามาซักค้านตำรวจอ่ะถึงในมุมนึงมองในแง่ดีตำรวจได้ทำการบ้านและตอบเขาก่อนว่า1 2 3 4ทำไมถึงเป็นแบบนั้นหลายๆคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ถ้าตอบไม่ได้เนี่ยการรวบรวมหลักฐานหลายๆอย่างเช่นเส้นผม DNA คราบ1 2 3 4หรือการเก็บศพคุณแตงโมเนี่ยอาจทำให้ศาลสงสัยและยกฟ้องได้เห็นไหมครับว่ามันมีมุมมองอยู่ต้องตอบให้ได้และต้องตอบให้เคลียร์ด้วยในประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อยกันก็คือหลังจากนี้แล้วเนี่ยตำรวจส่งไปให้อัยการแล้วอัยการจะสั่งสอบเพิ่มไหมถ้าอัยการมีเวลาเห็นสำนวนของคนทั้ง6 5 คนบนเรือและ1คนบนฝั่งอัยการจะยังสั่งฟ้องใครต่อหรือไม่สั่งฟ้องใครต่อบ้างอันนี้ต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของอัยการจังหวัดนนทบุรีต่อไปและที่สำคัญนะครับอัยการคดีนี้จะต้องถูกนำไปขึ้นศาลจังหวัดนนทบุรีไม่ใช่ศาลแขวงแล้วเพราะว่าคดีมีอัตราโทษจำคุกมากกว่า3ปีอยู่ในอำนาจของศาลจังหวัดเนื่องจากว่ากระติกที่เดิมเนี่ยโดนแค่ข้อหาให้การเท็จในคดีอาญามีข้อหาใหม่เพิ่มขึ้นมาคือทำลายพยานหลักฐานในคดีอาญาซึ่งแน่นอนว่าเขาจะผิดไม่ผิดเรายังไม่สรุปแต่ตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วเดี๋ยวรอดูผู้ต้องหาจะร้องขอความเป็นธรรมไหมถ้าผู้ต้องหาร้องขอความเป็นธรรมต่อชั้นอัยการอัยการก็อาจจะตีสำนวนกลับมาให้ตำรวจนนทบุรีสอบสวนเพิ่มเติมตามที่ทางผู้ร้องทั้ง6คนอาจจะมีคนใดคนหนึ่งก็ได้ร้องเข้าไปยังไงก็ตามแม้ตำรวจจะบอกว่าจะสรุปสำนวนส่งอัยการภายในเดือนนี้ก็ตามเชื่อว่ายังไม่จบในเดือนนี้หรือเดือนหน้าอย่างแน่นอนคดีนี้ยังมีหลายๆมุมที่ต้องเคลียร์ให้ชัดนะว่าแตงโมหล่นจากตำแหน่งไหนกันแน่แตงโมไม่ถูกฆาตกรรมเพราะอะไรแต่ถ้าคนที่ตามข่าวจริงๆจะรู้ว่าบาดแผลที่คุณแตงโมมียังไม่มีร่องรอยที่ชัดว่าได้แผลก่อนเสียชีวิตถ้าได้แผลตัวหนึ่งที่ชัดว่าได้ก่อนเสียชีวิตคือแผลที่ขาด้านขวาแต่แผลที่ขาด้านขวานั้นก็เป็นตำแหน่งที่พิสดารเหลือเกินไม่แน่ใจว่าแผลนี้จะมาจากใบพัดหรือมาจากฟินเรือหรือมาจากวัตถุอย่างอื่นในแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อชื่อว่าไอ้หมัดเด็ดคลิปเด็ดที่ตำรวจจะเอามาเปิดที่บอกว่าคลิปเดียวที่ตำรวจมีและสื่อมวลชนไม่มีเนี่ยชี้ชัดได้ว่าแตงโมหล่นท้ายเรือจากการปัสสาวะได้ยังไงผมใช้คำว่าได้ยังไงเพราะว่าผมเชื่อว่าภาพมันไม่ชัดยังไงก็ตามนะครับก็ติดตามกันต่อจนกว่าคดีของคุณแตงโมจะได้รับความยุติธรรมอย่างเต็ม 100% ครับ